สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ ตอนนี้ย่างหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพ่อนิ่มกำลังหั่นนะคะ
กรอบเลย
นี่นะคะ โอ้โห ชุดช่ำเลย นี่นะคะ
คอมันอะไร
ข้อหมูย่างเนาะ
อืม ไม่ได้เอาชิ้น
ไม่ร้อนบ่นี่ เอาเลยถ้าไม่ร้อน
ไม่ได้เอาชิ้นใหญ่ได้
ชิ้นเล็กๆ นี่ค่ะผักที่จะกินกับป่นปูของเรา นี่ มะเขือก็มีค่ะ ซอยซอยซอย
เห็นใจคนทำฟันใหม่
<laughs> เห็นใจคนทำฟันบ่ทำไมไม่บดใส่เครื่องเลย
เดี๋ยวยำให้ก็ได้
<laughs> โอ้ยค่อยไม่กินแล้ว <laughs> มันหมดแล้วความแซ่บมัน <laughs> พี่น้อง ตอนนี้เรามีลูกชายเพิ่มใช่ไหมพ่อนิ่ม
มีเพิ่มคนหนึ่ง
มีเพิ่มเป็น6 คนแล้วนะคะ
ไม่รู้มาจากไหน
ก็ดูแลกันไปค่ะทุกคน
เยอะได้
เยอะมาก ก็สมกับลูกหลายนั่นแล้วนี่
เผื่อ5 คน
5 คน5 ชีวิต
5 6แล้วก็มาเพิ่มหนึ่ง
ก็นั่นแหละ มาเพิ่มหนึ่ง
เพื่อนน้องอัน
เพื่อนน้องอันมาเพิ่มนะคะ
ปิดเทอมไม่ได้เรียน
ปิดเทอมบ่ได้เรียน ก็ดูใกล้ๆมันถึงเราใจอยากกิน อุ้ยพี่หวายเฝ้าแล้วนะคะ พอนิ่ม
แล้วเดี๋ยวค่อยกิน
เอาแบบมือนี่แหละคักหลาย เพราะว่าเพื่อนไม่ว่าเพื่อนไม่ร้อนนะคะ โอ้โห เดี๋ยวก็มีน้ำพริกมาจ้ำอีกเนาะ
ต้องน้ำพริกสด
เดี๋ยวให้ชายกลางทำเนาะเพื่อนถนัดได้ เปรี้ยวหวานเพื่อนว่านะ โอ้เอียงหูซ้ายเอียงหูขวาพี่หวายค่อยก็รอเดี๋ยวให้กินอยู่ลูก
เดี๋ยวค่อยกินนะนั่น
สามชั้นใช่ไหม หวายบอกว่าค่อยก็อยากหมูนะพ่อ
เดี๋ยวให้กินนี่เด็ก
เดี๋ยวให้กินพ่อซอยเสร็จก่อน ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะได้จับ ปึ๊บปาด แซ่บหลาย ดูเมนูนี้น่าจะกินได้อยู่มันอ่อนไหมพ่อ
อ่อน
นั่นแหละเขาจะกินมันนั่นแหละ
เอาคอหมูย่างนะ
คอหมูย่างเฮ้ยหูมันกินไม่ได้
ไม่ใช่คอหมูมัน
เนื้อก็มีค่ะ โอ้ FC น้ำลายไหลแล้วนี่ยั่วยั่วยั่วนะคะอาหารบ้านเฮา น้ำมันร้อนคีบไหม เอามือนี่แหละแซ่บหลาย
เข้าปากเราเนาะ
จ้า
เป็นแต่แซ่บครับพี่น้องเอ้ย
ฉ่ำเนาะถ้าก้อยย่างนี่แซ่บไหม
แซ่บ
100ก็ได้เยอะจังเลยเนาะพ่อนิ่ม
100บ่เนี่ย
100เดียวแล้วนี่นะ
โอ้คุ้มค่าแท้
แกบอกว่าเอาไหมแกว่านะ มันมีแบบนี้2 อันได้2 ชิ้นได้ใหญ่ๆแบบนี้นะแต่ค่อยเอาอันเดียว แบ่งให้คนอื่นบ้าง
มาคนเดียวเดี๋ยวกินไม่หมดมันเยอะ
นี่ พอดีแล้ววันนี้4 หนุ่ม5 หนุ่ม อันนี้ก็จะไม่หมดยุเนาะพ่อนิ่ม
หมดจะเอาไว้อุ่นนั่นเนี่ย
เอาแค่นี้แหละเนาะเพราะว่ากลัวกินไม่หมดเอาไว้อุ่นถ้าอุ่นชิ้นเล็กมันอุ่นไม่ได้นะคะ
พอเด้อ
เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเมนูถัดไป โอ้โห เดี๋ยวคุณแม่จะทำเมนูป่นปูนะคะแบบบ้านเรานะคะมาอันดับแรกเราต้องใส่นี่ก่อน ใส่พริกนะคะ5 เม็ด ปึ๊บ ตามก่อนค่ะ โขลกพริกให้ ละเอียดก่อนนะคะ นี่ก็ตามด้วยหอมแบบนี้ก่อน หอมก็ไม่ใส่หมดก็ได้นะคะเพราะว่ามันเยอะไป เพราะจะมีหอมแบบใบด้วยนี่นะคะเดี๋ยวเราก็ตามหอมก่อน บี้ให้เสร็จเลย เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวคราวนี้เราก็จะ ปูก็จะมาแกะแบบนี้นะคะ นี่อันนี้เป็นปูนานะคะนี่ เอาอันนี้ออก เอาออกเอาเฉพาะเนื้อนี่แหละนะคะนี่ เอาอุ้ยมันมากเลยนะพ่อนิ่ม
เต็มอ่องเลย
แล้วจะเอาน้ำปลาเหยาะๆใส่นะคะนี่แกะเลยแบบนี้ จะเอาเฉพาะเนื้อ ส่วนอองนี่เราเดี๋ยวเอาน้ำปลามาหยดใส่ เอาเกลือก็ได้ โอ้พ่อนิ่มเก่งมากเลยขุด พอป่นเลยนะคะนี่ข้ามเดียว มัน
แต่แซ่บเลยเนาะ
เดี๋ยวแกะเสร็จก่อนแล้วค่อยตำนะ
แกะไปเรื่อยๆ
จ้ะ โอ้โห จะเสร็จแล้ว
12 ตัวนะลงครกเลย
ใช่ ปาด น้ำมันมัน
โอ้หิวข้าวทันทีแล้วเนี่ย
หิวแล้วรู้สึกว่าหิวมาก
สองอองก็อิ่มแล้ว
นี่ค่ะเรียบร้อยนะคะ เราก็จะตำก่อน นี่แหละค่ะป่นให้ละเอียดเลยนะคะ ง่ายมากป่นปู ปาดมัน นี่อันนี้เสร็จปุ๊บนะคะ ตำแหลกแล้วนะนี่ แล้วก็จะมาอยู่ที่เขียงนะคะทุกคน นี่อันนี้มีใบสะระแหน่นะคะมีหอมชีหอมแล้วก็มีใบผักหอมนะคะเดี๋ยวเราก็ จะเอามาเลยนะคะนี่
ไปครับเอาไปเลย
กำฮึบเลยแล้วก็จะมาลงตรงนี้เพื่อตำนะคะตำใส่กันเลย
ตำอยู่บ่
ถ้าใส่เป็นใบตำ นี่ตำพอประมาณนะคะอ่ะ
หอมทะลุจอ
เรียบร้อย
ใส่น้ำต้มลงไป
น้ำต้มนะคะเราจะใส่น้ำนะคะไม่ได้ตำแห้งเด้อเอาไว้จ้ำมันหลายคน
พอเนาะ
มา เราก็จะใส่น้ำต้มลงไปนะคะน้ำต้มใส่เกลือ พอดีกันไหมนี่
เข้าไปเอาอีก
อ่ะพอดีแล้ว เอาแบบขลุกขลิกนี่แหละ
ช้อนได้สนะ
เดี๋ยวไปเอาก่อนแป๊บหนึ่งโอ้ลืมช้อน นี่เขาบอกว่าทำแบบนี้ <laughs> เรียบร้อย เดี๋ยวรอ นี่นะคะ เขาเรียกว่าป่นปูเดี๋ยวเหยาะน้ำปลาก่อนคุณแม่ใส่เกลือกับชูรสแล้วนะคะในน้ำต้มก็เลยไม่ได้ใส่อีก เดี๋ยว จับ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 โอ้โห
พอพอ
มันจะเค็มบ่
โอ้แซ่บแซ่บ
ตักใส่ถ้วยน้อยนะคะนี่
คือไปใส่ถ้วยใหญ่โลด
ไม่มันไม่พอมันดูไม่งาม
ยังมันหมดบ่
แบบนี้แหละ โอ้ย เจริญอาหารแล้วเนาะวันนี้นะ
แค่หมูนะก็อาจจะเดินได้
นั่นแหละแล้วมีอันนี้อีกโอ้โหมีผักอีก ครบแล้วอาหารห้าหมู่ เอาเรียบร้อยจ้า ป่นปูนา นี่นะคะพ่อนี่บอกว่าอดใจไม่ไหวแล้วจำอองปูเลยเพื่อนบอกโอ้โหต่วยแล้วนะคะนี่
คำแรกเลยนี่
ใส่เกลือไปแล้วเนาะโอ้ย
โอ้มันปูนะ
อร่อยไหมพ่ออย่าเพิ่งกินเยอะเดี๋ยวมันไม่ได้กินหมู
หมูกระปิ้น
จ้ำดูซิไอ้นั่นนะ ป่นปูนะ จำเบะเลยโหนคำข้าว โอ้ย
อืม
กี่คำเนี่ยเนาะจะอิ่มแล้วนะ
ครับ
กับผักเข้านะคะ มา FC มากินด้วยกันนะคะค่ำนี้เดี๋ยวให้พ่อนิ่มนี่แหละโทรบอกลูกเลยอีกสี่หนุ่มออกมากินด้วยกันเนาะ นี่นะคะ <laughs> สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอฝาก FC ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ก็ขอสวัสดีค่ะ